Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาสามรอบสามรอบเลย
Day to you
อยากเห็นอยากได้อะไรเนาะ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอามึงมึงเป่าเลยติ
พอแล้ว
เปล่า
แดงเลย
กายอยู่ดีไม่แห้งเออแห้งไงอะไรอยู่ดีไม่แห้งสบายสบายนะ
มีหอด เย็ดเขี้ยวเย็ดแปด
ถามมันรู้หรือมันเอาของ
ให้ใครรวยวะ
อะไร
มาไว้
มีหมด
เรา
ของมันน่ะ
แล้วชมคิ้ว
ไม่ด้วยครับ
มันต้องเอาออกไป
ไหมสิไปเรียนน้ำหนิสั่นน่ะ
อ่าครับผมครับผม
มึงมาเสียเมื่อ
สบาย
ลำด้วยกล้วยแข็ง
เนี่ยมันแข็งอยู่แล้วละเลี้ยงนั้นน่ะ
ชมคิ้วไหมเนี่ยสิไปเรียนน้ำ
เอามาเอามาอีก
ปลากินได้บ่ปลากินได้กินได้
โอ้ยกินเค้กกระเป๋า
เอาคู่ต่อไปเอาไอ้ที่
โอ้ย
ถือไว้
เอาไปเนี่ยไว้พรไปเนี่ย
อ่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อลำด้วยกล้วยแข็ง
แล้วเปลี่ยนแล้ว
เออลำเลิกด้วยแข็ง
น่า ทำได้
เกตนี่แหละเอาไปยันแล้วผมโทรหาไม่เด้อครับผมครับผม
เอา
เอา
ครับผมครับพี่ตู่
ไม่ยิง หลบแล้ว เอา
นี่
บักเสือกูถามมึงแน่มึงให้ผู้ใหญ่ผู้ใดคนแรก
ป๋า
นี่ท่านนี่จับเขาก่อนเลย
เมียกูดิ
เด
ปัดโทษ
เออ ไปเลยเลยไปเลย
มึงขามหน้าขามตาเมียกู
ขอโทษครับ
มึงก็ปลาอยู่เลยเมียกูอยู่เลย
น้อย แขกแขกไม่รู้เสียเลยว่าหูเด้อผมไม่รู้ทำหน้า
เอา อีกแล้วครับ
เออออวยพ่อให้มันได้แม่
จ้า
นี่คือบ่สอนมาล่ะ
อายุดีไม่แห้งลำรวยเงินทอง
อย่าผิดกันกับผัว
ให้มีอย่างอีก
อย่าผิดกันกับผัว
ให้รวยรวยรวยๆหาเงินได้เงินได้เงินได้หลายเป่าเมื่ออยู่น้ำหลวงเต่า
บักดิวนั่นแล้วแต่มัน
เอาไอเพชร
หาเงินได้เงินหาทองได้ทอง
พรอวยพรเนี้ยอวยพรเนี้ย
อยู่สุขดี
ขอให้มีขอให้มีเมียหน่อยหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังฉีดอยู่ ให้เราฉีดก่อน
มีแม่น้อย
ลูกพี่หายมาตาสัญญา
เนี่ย มีเมียหน่อยหลายๆมานะ
ๆขอให้มีเมียหน่อยหลายๆอยู่เดี๋ยว
ขอสัญญาเลยเด้อ
สุขสม เอาเนี้ยบ่หอยคิ้วอยู่ โอ้น่าเกลียด
สุขสมมาตอนว่าสุดท้ายสุขสม
เมียหน่อยหลายๆอยู่เดี๋ยว
เสือเอื้อยมึงบ่กิน
เออ
บ่เอื้อยมึงบ่กิน
ตู้มาไหนนี่อ้วนเราเขามีกันนี่น่ะ
เย่
ไปเอาพัน
ไอ้กัน
ตายโลด
เนี่ย
อิหยังอ่ะ
เมียกูพานเกินเอาโอ้ยพ่อเหรอ
คิดว่าพอ
เงินไฟกำลังเป็นท่านนั่น
แล้ว
อย่าสูบไปเป่าบอกไปตัว ถ้าเป่าแล้วมันสิลุก
เขาอวยพรของเขานะ
แล้วแต่
อวยพรคือ
เนี่ย
คนทุกคนอวยพร
ยังคือเฮาอ่ะอืมบอกเลยเออ
เออคือคำคือทุกคนอวยพรให้เห็นบ่
ที่ว่า
อ่าโอเค
บอกที่ว่า
บ่กิน
บอกที่ว่า
เอาเค้กลงก่อน
กะให้สุขสันต์อู้เขาหมอในทางสุขีเลี้ยงชีวิต เลี้ยงสุกันหยัง
อืมให้ประสบความสำเร็จ
ว้าว
เปิดความสำเร็จรับรับรวยรวยไอ้ช่วงให้หมาอันนี้เขาบอกไว้แล้วมันบอกแต่เขาบอกเติมอีก
ครับสาธุ
เอาเตะเอา
เอาคุณเอกมาเลย
ก็หมายกับยายคือเฮาอย่างเงี้ย
เอกนครเอกนครเอกนครมาเนี่ย
บอก ขอยบอกเติมอีก
บ่อยากส่งไฟใส่เฮือนดอก แต่ก็ต้องส่ง
ซุ่มรถครับมันลุก
ผู้ใดโทรมาก็รับแน่ ผู้แสบผู้สาวโทรมาก็รับแน่
รับแต่ของคุณเอกนี่ละ
ทุย
มันมาได้หัววะมันมาตั้งแต่เมียมาบ่หัวซากูเลย
เอาอยู่ดีมีแห้งบ่มันเกิดอ่ะ
เออ
ตั้งแต่เมียมาบ่หัวซากูเลยหมู่นี่
มีมีกัน
สิขาความที่มันโทรไปเฮ็ดเน็ตให้พูนไปหาเมียมันสุด
อ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
แค่สามสิบนาทีมันก็บ่ไปแวะห้อง
ครับ เอาเนี่ยของห้องโฮมกัน
คิดว่าไอ้อ่อยเบี้ยอีกแล้วเว้ยแต่ว่าอายมากันดิซุย
ลองดีๆลองดิ
เอ้ ยเมียเขียนกันเว้ยอ่อยเอาแต่อุ่นเด้อไปเขาสิกิน
เดี๋ยวเราวิวิวิยังเสียมอะไรเนี่ย